สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้ครับจะพาทุกคนครับมาปลดล็อกแสงใต้เท้าครับเลเวล99 นะครับเป็นแสงใต้เท้าในตำนานนะสำหรับใครที่เคยเล่น Ragnarok จะรู้นะครับว่าพอเลเวล99 เนี่ยพอเราทะลุกำแพง 99 ได้เนี่ยจะมีแสงใต้เท้าซึ่งทำให้เท่มากนะครับแล้วก็มีการปลดล็อก achievement ด้วยนะครับโอเคอย่าเป็นยังไงไปตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องนี้ด้วยกันนะครับผมโอเคครับจุดเริ่มต้นครับมาที่ Prontera South Gate เลยครับแล้วก็ จะมี NPC นะครับตรง quest สีเขียวนะครับซ้ายล่างนะครับให้เราเดินมาเลยนะครับ ตอนนี้ผมเลเวล148นี่ไม่มีแสงใต้เท้านะครับก็ลืมไปลืมนึกถึงว่ามันทำแสงใต้เท้าได้นี่หว่าโอเคครับก็ให้มาคุย NPC คนนี้เลยครับเซนต์แพทริกนะครับผมก็คุยกับเขานะ เขาจะให้เราไปหาใบ Four Leaf Clover มานะครับ1ใบนะครับเอามามอบให้กับเขานะครับแล้วก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการทำ quest นี้นะครับสำหรับใครที่เคยทำแล้วก็จะรู้นะครับว่าวิธีทำมันทำยังไงนะก็ ID เก่าผมเล่นนะผมปลดล็อกแต่ 99 แต่ว่า ID เนี้ยมันไม่ได้ปลดล็อกเพราะว่าผมบินเลเวลมา 120 ไงตอนเปิดเซิร์ฟใหม่นะก็เลยไม่ได้ทำนะก็มาทำย้อนหลังแล้วกันเผื่อบางคนยังไม่ได้ทำนะครับผมโอเคก็วิธีหาใบ Four Leaf Clover นะครับก็ไม่ยากนะครับก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนครับไป ทำการซื้อที่ Exchange เลยนะครับเพราะราคาไม่ค่อยแพงนะฮะตอนนี้ราคาถูกแล้วนะครับโอเคก็ให้ทุกคนครับไปที่ Exchange ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อยู่หน้าต่าง Exchange แล้วนะครับก็ไปดูที่วัตถุดิบนะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาใบFour Leaf Clover เป็นใบสีแฉกนะครับเขียวๆนี่ครับเจอแล้ว ราคาอยู่ที่ 47,000 เองนะครับชิวๆเลยครับซื้อมา1อันนะครับ หลังจากนั้นก็ รับของแล้วก็เดินกลับไปหาเซนต์แพทริกต่อนะครับ โอเคถึงละ ก็คุยกับเขาครับแล้วเขาก็จะให้เราไปทำ quest ต่อนะโดยการเอาใบ Four Leaf Clover ทั้ง4แฉกไปให้NPC จุดต่างๆนะครับ4จุดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยครับที่พอนเทล่านะครับให้เราเข้าไปในเมืองพอนเทล่าครับตอนนี้เราอยู่ที่เมืองพอนเทล่าแล้วก็ไปตรงจุดที่ผม mark ไว้เลยครับอยู่ตรงซ้ายด้านซ้ายนะครับก่อนออกพอนเทล่าเวสเกตนะครับก็จะมี NPC อยู่คนหนึ่งนะ เราไปคุยคนนี้ก่อนเลยนะครับคนแรกเลยนะครับ จะมีการ ส่งมอบใบ four leaf clover นะแล้วก็มีการตอบคำถามด้วยนะเดี๋ยวผมจะ marking คำถามไว้นะครับก็ดูกันได้เลยครับในคลิปนี้นะ ก็คุยได้เลยครับเขาบอกว่าให้เรา ไปตามจุดต่างๆนะครับ เพื่อส่งมอบใบ four leaf clover ครับแต่ละแฉกนะครับ 4.4 แฉกนะครับแล้วก็มีการตอบคำถามด้วยนะครับผมโอเคเขาก็จะมี quest เขียวขึ้นมานะให้ทำอยู่ 4 จุดนะครับก็เริ่มทำได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเริ่มที่เมืองโพทาร่าก่อนเลยแล้วกันเพราะว่า โพทาร่ามีอยู่ 2 จุดนะครับมีขวาล่างกับซ้ายบนนะครับก็เริ่มที่จุดขวาล่างก่อนนะครับผม ก็เดินไปนะฮะ เป็น quest ที่ทำง่ายๆนะครับทุกๆคนทำได้แน่นอนนะครับจะทำได้ก็ต่อเมื่อเลเวล99นะครับ พอเลเวล99ปุ๊บเนี่ยจะมี quest เขียวขึ้นมานะ แต่ว่ามันไม่ได้มีขึ้นทางด้านขวานะครับมันจะมีอยู่ใน map แผนที่เราต้องเดินไปหาเองนะ อันนี้บอกไว้ก่อนเนาะสำหรับใครที่เลเวลถึง99ยังทำไม่ได้นะครับ โอเคก็คุย NPC คนนี้เลยนะครับผมที่มีจุด3จุดนะครับ กดคุยครับ พ่อค้าขายผลไม้เนาะพอคุยเสร็จแล้วครับโอเคเขาบอกให้เราไปที่พอเทล่าเวสเกตเพื่อไปเก็บของนะครับโอเคเราก็ไปเลยนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็เก็บของครับเก็บไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะพอครับประมาณ6ชิ้นนะฮะ เก็บเสร็จครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็นำของที่เก็บได้นะครับกลับไปให้ NPC คนเดิมนะครับในเมืองพอเทล่านะครับ กดคุยใหม่ มอบ4แฉกให้เขาเป็น1แฉกนะครับแล้วก็คุยแล้วก็ตอบคำถามข้อนี้ที่ตอบโชคลาภนะครับสำหรับพ่อค้าคนนี้นะ ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นจุดที่1นะครับผม หลังจากนั้นเราก็ไปทำ quest กันต่อนะครับ โดยการ เดินไปทางด้านซ้ายบนนะครับอีกจุดหนึ่งครับเป็นจุดที่อยู่ในมองพาตาล่านะครับเราไปกันได้เลยครับจุดที่2นะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิด minimap ขึ้นมาก็จะเห็นนะครับว่ามันอยู่ทางด้านซ้ายบนนะครับนี่ครับ ต่อเลยครับจุดที่2ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ น่าจะเป็นเด็กนะ นี่ครับก็ส่งมอบความรักครับเสร็จแล้วก็ให้เดินทำ quest นิดหน่อยนะครับประมาณ พื้นที่ใกล้ๆนะครับเมเรียลนะครับผม แล้วเขาให้เราเดินลงมาทางนี้หนึ่งนะครับ เหมือนให้ไปเอาอะไรบางอย่างเนาะ นี่ครับ ภาพวาด โอเคแล้วก็กลับลงมาทางล่างตรงบันไดโอเคครับ นี่ครับแล้วก็เดินลงมาตรงนี้ เหมือนเขาจะให้เราเอาอะไรไปแขวนสักอย่างหนึ่งนะครับ ใบไม้โอเค ประมาณนี้ครับหลังจากนั้นก็เดินกลับไปหา เจ้าหนูคนเมื่อกี้นะ ก็ง่ายๆครับ ก็หลังจากที่เดินไปหา NPC ครับ ก็จะมีการตอบคำถามอีกครับ ข้อนี้ครับให้เราตอบสุขภาพนะครับ นี่ตอบเลยครับสุขภาพนะ โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ NPC คนที่2นะ เราก็มอบไปแล้ว2แฉกนะครับ2คนนะ ต่อมาครับให้ทุกคนครับ ไปทำ quest ต่อที่เมืองอิสลูดนะครับ2จุดนะครับ พอนเทล่า2จุดอิสลูด2จุด ตอนนี้พอนเทล่าคือจบแล้วนะ อ่ะเรากลับไปที่อิสลูดนะครับ ก็หา NPC ใกล้ๆนะครับ warp ไปเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเดินไปหาคาฟ้าก่อนนะครับ quest นี้ก็ทำอยู่ราวๆประมาณ10นาทีนะครับ ไม่นานนะครับผม
お客様、何か
ก็จะได้แสงใต้เท้าเท่ๆนะฮะ
お手伝いできること。
แล้วก็มีปลดล็อก achievement ด้วยนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผม สำหรับใครเล่นแล้วเราก็จะรู้นะครับว่าแสงใต้เท้ามันเท่นะฮะโอเค ก็หลังจากนั้นก็ทำ quest ต่อเลยมี2จุด ก็จะมีจุดอยู่ทางด้านล่างนะครับ ของเมืองนะครับ แล้วก็ตรงท่าเรือนะครับ จุดหนึ่ง ท่าเรือเหาะนะครับ จุดหนึ่ง เราเริ่มจากจุดข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับ จุดที่3ก็อันนี้ครับจะมี NPC อยู่คนหนึ่งนะครับ เป็นผู้ชายเป็น knight นะครับ เราก็คุยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็คุยแล้วก็ตอบคำถามแค่นี้เอง เขาให้ฟัน monster ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กลับไปคุยนะครับ พอคุยเสร็จเราก็มอบใบ Four Leaf Clover ให้เขานะครับ หลังจากนั้นก็มีการตอบคำถามเหมือนเดิมนะครับผม ก็ถ้าเป็น knight ตัวนี้ให้ตอบว่าเกียรติยศนะฮะ ตอบเกียรติยศได้เลยนะครับ เมื่อตอบเสร็จก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับNPC คนที่3นะจุดที่3นะครับ ต่อมาจุดสุดท้ายไม่ใช่จุดสุดท้ายดิเป็นจุดย่อยนะครับ ให้เราเดินขึ้นไปทางด้านบนนะครับ ขวา ขึ้นบันไดไปนะฮะ จะเป็นท่าเรือเหาะหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะคุยกับผู้หญิงคนนี้ ก็จะมีการตอบคำถามครับ เราก็ตอบไปนะครับ ข้อนี้ให้ตอบ กากบาทนะครับ แล้วก็ทำการให้ Four Leaf Clover นะครับ แต่ ตรงนี้ก็ให้ตอบคำถามเหมือนกันนะครับผมให้ตอบว่าความรักนะ โอเค ประมาณนี้ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้น 4 NPC 4 ใบแฉก Four Leaf Clover นะ หลังจากนั้นก็กลับมาที่ NPC Saint Patrick เหมือนเดิมนะครับ ก็คุย คุยคุยให้จบแล้วครับ แล้วก็ตอบคำถามอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นอันย้ำคำถามอีกครั้งหนึ่งนะ ก็คุยกับ Saint Patrick นะครับ อันนี้คือสุดท้ายแล้วนะ ก็ให้เราตอบตรงนี้เลยความรักครับ เรียบร้อยประมาณนี้ครับ ปึ๋งน่าจะปลดล็อกแล้วล่ะโอเค เรียบร้อยครับการผจญภัยที่ไม่สิ้นสุดนะครับภารกิจ Four Leaf Clover นี่ครับก็จะมีแสงใต้เท้าแล้วนะครับเป็นแสงเขียวๆออร่าเขียวๆฟ้าๆนะครับตอนแรกไม่มีนะ นี่ครับเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับนี่ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ การทำ quest ปลดล็อกแสงใต้เท้าเลเวล99นะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ทำก็ไปทำกันได้เนาะเท่ๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแค่มีแสงใต้เท้านะแต่ว่าทำไว้ก็ดีนะครับมันปลดล็อก achievement ด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับว่ามันปลดล็อกอะไรนะก็ไม่มีอะไรมากครับเล็กๆน้อยๆนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อื่นๆนะครับ นี่ครับการผจญภัยไม่สุดนะครับก็นี่ได้ในส่วนของฉายามานะครับผู้ชนะตลอดกาลนะครับอันนี้จะเป็นบวก ATK นะถ้าจะไม่ผิดนะ ATK 2 นะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ quest ปลดล็อกแสงใต้เท้าเลเวล99 นะครับ นี่ครับประมาณนี้บวก2ผมใช้เลยแล้วกัน ก็ก่อนจะจากกันในวันนี้ก็ ฝากกด like ผมกด share นะกด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again สวัสดีครับ